สี่แยกก็ใช่สีเลี้ยวซ้ายน้องแต่ตอนนี้ใช้มีอุบัติเหตุ ส้นท้ายกันมาครับ อ๋อรถหกล้อ รถหกล้อน้ำหนัก คล้ายๆหลุมล้อสุดครับ เข้าหัก สวัสดีครับพี่น้องเสรีที่บ้านครับ ตอนนี้เปิดคลิปเราไปเห็นหน้าเห็นตาได้พี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทาง จากที่แยกกวยชัยเพื่อจะไปเซ็นสีคิวเพื่อจะไปขุดเอานอกกล้วยก่อนครับ เอานอกกล้วยที่บ้านพี่น้องก่อน บอกให้ไปเอานอกกล้วยนะครับ
กล้วยพันธุ์พิเศษด้วยนี่ที่ไปเอา
กล้วยพันธุ์พิเศษที่จะไปปลูกอยู่โกสุมสารคาม
ต้นน้อยๆเป็นหน่วย
ต้นน้อยๆนี่คือถนน บายพาสเลี่ยงเมืองไปจากถนนโชคชัยเดชอุดมนะครับ ออกจากโชคชัยมากก็มาเจอสี่แยกกวยชัยตรงนี้ปากธงชัยก็ตรงไปเลยนี่ก็ตรงไปไปสีคิ้ว สีคิ้ว 45 กิโลเมตรสระบุรี 139 กิโลเมตรนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ ตัดมาจาก
ใกล้จะถึงแล้วนะ
สีคิ้วนะครับ
มันจะถึงแล้วนะ
ก็จะจากสีคิ้วนะพี่น้อง จากปากธงชัยเพื่อจะไปสีคิ้วแล้วก็ถ้ามาจากเทียกับสีคิ้วจะมา สีคิ้วเสร็จก็จะมา ปักธงชัยแล้วโชคชัยแล้วก็เดชอุดม สู้บนมาเรียกถนนมาเรียก24นะครับ เดี๋ยวจะพี่น้องชมบรรยากาศการไปเขาหมู่บ้านไปตัดไปขุดเอานอกกล้วยก่อนครับ
ตะเวนแยงตา เวลา5-6 โมงแลงวัวควายกำลังเข้าแลง แกว่งหางไล่ยุงในคอ ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนไล่ยุงในตรอกขายแหงสู้แบบวันต่อวัน ป่านนี้บ้านเฮา กินข้าวแลงห่วมผ้าม่วนใจ
หมู่บ้าน เพิ่มพูนทรัพย์
จำปนปลาเค็งแม่ไข่ ลวกยอดผักใส่ข้างบ้า
เพราะว่า คนเขาจะมาซื้อที่
มาเด้อกินข้าวเสียงยายเฒ่าเออเอาลูกหลา
เมียง ผ้าไหมใช่ไหม
นแต่เฮาหลายปี
ผ้าไหมหรือว่าไม่
สำเนียงไหมไทย
ที่ผ่าน วิ่ง
ร้านเจ๊เน่งไหมไทยของบ้านเพิ่น
ความฝันต่อไป
ขายพร้อมมาครับขายผ้าไหมพร้อม
พ่อแม
หนึ่งนอน่แล้ว
ที่รอ ข้าวกิน
อยู่ทางซอยใด
บ่พอ
ซอยคุณจอดรถข้างหน้า
ม แล
ซอยลงนี้
จึงเร่
คือ
เข้ามาขาย
ไปฟ้าตรงนี้
เมามาน้ำตาสิไหล
ทะเลนะเลี้ยวขวาทะเลไปแม่นบ่
ใช่
นี่ท้อกส
มันจะ ซื้อมาตั้งแพงมาตรงนี้ไม่แพงจ้ะ
กะแห่งจันจอเพิ่นเที่ยวมาไล
ตรงนี้ซ้ายมือไม่มีคนอยู่เลยค่ะ
ทบดอกทบต้น
อืม
สิหาเอาใส่ทางเดียวเฮ็ดได้ ก็คือขาย
แล้ว จะเหลือ
ตะเวนแยงตา
อ๋อ
คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮา
ต้นกล้วยมีตั้งหลายต้นเลยต้นน้อยๆเนี่ย
หลับตาเห็น
ตอนนี้มาถึง
ผู้สาวเก่า
บ้านเรียบร้อยแล้วครับเราจะขุดหน่อกล้วยกันเจ้าของบ้านมาอยู่ด้วยนี่
ได้ข่าวว่าใกล้ วันแต่ง ดีใจน้ำเพิ่นบ่กล้าไปเอิ้นขวัญเจ้าคำเพลง
หน่อกล้วยพันธุ์น้อยๆนี่ป่ะ กล้วยพันธุ์เล็บมือหน้าพี่น้อง
ทุกมื้อเลิกงานยามแลง
ทำพัน
โทรหาแม่พ่อ
อุ้ยมีเห็ด
เติมฝัน
พี่น้องนางเอกผมกำลังขุดหน่อกล้วย หน่อกล้วยหน่อกล้วย
เห็ดแมวจ้าพี่น้องมันเห็ดไปทำของกินเป็นยา
เฮ็ด เฮ็ดบ่กินบ่ได้ดอกแค่นั้นกินได้อยู่แต่ว่าเขากินบ่เป็น
เป็นยา
บ่เป็น
สมุนไพรจีนอ่ะหลินจือหรือเปล่าน่ะ ใช่ไหม
เอากินเถอะเอาไปเลย
ไม่ใช่เอาไปกินหมายถึงว่าเขาเอาไปทำยาไม่ใช่
เอาเลย
พ่อแม่ที่รอ ข้าวกินบ่พอมุมแล จึงเร
ได้มาแล้วหนึ่งหน่อครับหน่อน้อยๆครับพี่น้อง
่เข้ามาขายแหง
หน่อน้อยๆขุดมาแล้วหนึ่งหน่อจะเหลืออยู่สองหน่อนะครับ
เมามาน้ำตาสิไหล
เขาจะไม่ต้นใหญ่หรอกตอนนี้นะเขาจะเป็นพันธุ์นี้เราก็ได้ของดี
นี่ท้อกส
หน่อไม้แม่ตานี
กะแหงจันจอเพิ่นเที่ยวมาไลทบดอกทบต้นสิหาเอาใส่ทางเดียวเฮ็ดได้
ก็มีเพื่อนพี่น้องต้นกะเพรา
ก็คือขา ย
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดบักหลายเลย
ตะเวน แยงตา
อันนี้ต้น
คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็น
นี่พี่น้องต้น ดอกอัญชัน
ผู้สาวเก่า
มีดอกอัญชันพอ
ได้ข่าวว่าใกล
อันนี้มีดอกยังไง
ล้วันแต่ง
แดงๆดอกอะไรครับ
ดีใจน้ำเพิ่นบ่กล้าไปเอิ้นขวัญเจ้าคำเพง
มันชื่อดอกอะไรทานตะตระกูลเดียวกับทานตะวันแต่ไม่ใช่ทานตะวันดอกเล็กๆ
ทุกมื้อ เลิกงานยามแลง โทรหาแม่พ่อ
ซาเบียนเราไม่เห็ดดินเห็ดดิน
เติมฝัน
ขี้เหล็ก ขี้เหล็ก มันเฮี้ยนแล้วขี้เหล็ก พี่น้อง นี่มะเขือพ่วงเยอะแยะเลย นี่คือบรรยากาศข้างๆบ้านนะครับ เนี่ย เพิ่นบ่ค่อยได้มาเจ้าของบ้านบ่ค่อยได้มาหน้าเป็นหน้านะครับ เพิ่นบ่ค่อยได้มา แต่ยังไงที่บ้านก็มามื้อนี้ก็มา เอาหน่อกล้วยเอาที่ขอเพิ่นไว้โอ้คาบักหลายเลยครับ สิ่งทุกอย่างนะครับ เนี่ยต้นกล้วยก็บักหลาย ปลูกไว้พอได้กินนะครับแต่มีคนมาอยู่อาศัยเต็มแล้วครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มา มันมีบ้านหลายหลังไม่ใช่หรอครับ <laughs> นี่เพิ่นพ่อยมาทาสีตอนนั้นผมมาเบิ่งมันทาสีอยู่ นี่รถใส่หน่อกล้วยผมที่ผมบอกพี่น้องว่ารถมันแล่นเร็วบ่ได้ล้อปืน ลูกปืนล้อหน้าขวามันหอนครับผมให้สร้างเบิ่งแล้วเพิ่นว่าต้องเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าข้างขวามัน ต้นมะกรูดมันใหญ่เลย ออกคงสองหน่วยนี่ เหี่ยววะ สาเหตุผมยังเหงาเก่าพันแล้วอยู่ ขุดหน่อกล้วยพันแล้วอยู่ครับหลายหน่อ แต่หน่องามๆ เป็นได้กี่หน่อแล้ว
นี่ไงที่ห้าหน่อแล้ว
โอ้เนี่ย นี่เลยสี่ห้าหน่อ
ไปเลี้ยงใส่ถุงดำไว้
กล้วยยังก็กล้วยตานี่ป่ะแต่กล้วยยังก็กล้วยเล็บมือนาง
ต้นหอมเล็บ
กล้วยหอมเล็บมือนางนะพี่น้อง
ไปเห็นแมวทางสารคาม
เดี๋ยวไปเฮ็ดแมวทางสารคาม
ทอดหวานไป
หอดหวานมันแต่ว่าตัวแนวเลย หวานหวานหรือว่าตะไคร้แต่ว่าข่า
เอาไป
พี่น้องเลย หมู่บ้านเนี่ยอยู่คล้ายๆอยู่กลางทุ่งนาในหมู่บ้านเนี่ย ซ้ายขวาหาอยู่หากินได้สบายเลยครับเนี่ยอยู่ติดกับถนนระหว่าง ปักธงชัยสีคิ้วเลย ผมจะเก็บมะเขือพวงเลยถุงบางเย็นเลยครับ ผมอยากเป็นยังหมด
บอกให้ก็ทำมาว่ากล้วยที่ไปหาหน่อยเป็นกล้วยพันธุ์เลย นี่แหละมาเบิ่ง
มันเกลียดหรอบ่
มันปีก็คงสุดแล้วนี่
พี่น้อง
สายพันธุ์นี่แหละค่ะไม่หน่อยจะว่า
นี่กล้วยเล็บมือนางหอมกล้วยหอมเล็บมือนาง มันจะแซ่บนะพี่น้อง ได้
ได้แล้วค่ะตามล่าสายพันธุ์ดี
ทั้งหมด10 ก็นอ
เอาถุงเลี้ยงใส่ถุงดำไว้
เรียกให้ถุงดำไป
คือกันแค่หน้าพอดีอันข้างล่างข้างใต้
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับได้แล้ว
เอาเดี๋ยวไปให้
เอาใส่ก่อน พี่น้อง นะครับใส่ถุงไว้แล้ว ใส่ถุงนึงแล้ว นั่นถุงนึงถุงนี้ใส่ถุงไม้ครับ หนึ่งถุงเตรียมมา2 ถุงครับพี่น้อง ไปเลยเบิ่งเราขุดคาก่อนนะครับ คาใหญ่บ่
แดงเข้าไปแล้ว
ครับ ขายไป
ชีวิตมันกินได้เพราะสุแนวพี่น้อง
เอาจะไปปลูกก็จะไปกินเนี่ย
เอาไปกิน
เอาไปคือเอาไปปลูกไง
ก็เอาไปปลูกด้วยก็ได้แต่ตอนนี้ก็เอาไปกินก่อนมันเยอะแยะมากมาย
ถ้ากินเขาให้ดึงเขาบอก
ไม่ได้ก็เอาหน่อหัวเขาไปกินด้วยเป็นยาไง
เขาบอกว่าถ้า
ที่เงี้ยหน้าล้นลามเลยค่ะ ป้าบอกว่า
เรียบร้อยไปนอนนี่ ของสายันในที่บ้านดึงเอา สูตรตามที่บอลนี่เสาตาดำพระเห็ด
ให้ว่าป้าอยากกินหัว
อันนี้ ถ้าป้าจะกินหัวนางเอกผมจะกินหัว
สมุนไพรเป็นยาค่ะ
มา
ไปว่างไว้ให้เป็นรูปหลักฐานว่าลูกหลานมาได้หยังแน่
พี่น้องมาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ
ได้ทุกอย่าง
ไปใส่รถก่อน เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะทางกลับเพราะเริ่มค่ำแล้วยุ่งกัดครับ กลับก่อนเพราะว่าบ้านนั้นหลังนี้ห่างจากตัว บ้านสายันในที่บ้านนี่ครับประมาณ เกือบ30 โลเลยครับมาเนี่ย ถ้าบ้านเพิ่นเป็นอยู่ครับ ทางเป็นอยู่ขนาดนี้ครับหมู่บ้านก็ร่มรื่นครับ ฝนตกฟ้าห้องมันก็มีกบมีเขียดห้องเต็มอยู่บ้านครับ เรื่องหมู่บ้านเป็นบ้านจัดสรรนะครับ พี่น้องขออนุญาตเก็บของขึ้นรถนะครับ เรียบร้อยแล้วครับนางเอกผมให้มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะใส่ถุงเพื่อกลับบ้าน เอาไปปลูก
ได้ทุกอย่างค่ะ เอาว่าหวานว่าไหวเดี๋ยวสิมาใหม่ด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ตรงนี้ได้ของเรียบร้อยแล้วครับ เดินทางแล้วกลับรถกันครับเพราะว่าตรงไปไม่จะเป็นสีเขียวต้องกลับรถขึ้นไปปักธงชัยก่อนเพื่อสิเลี้ยวซ้าย เขาจังหวัดนครราชสีมานะครับ ไปกลับรถกันระมัดระวังนะครับเด้อตอนนี้รถมาเร็ว เห็นเขาเห็น10 ล้อจังซี่คิดว่าเพิ่นบ่เร็วเพิ่นบ่นะเพิ่นเร็วอยู่เด้ เขาต้องบ่ให้ได้10 ล้อเสียจังหวะนะครับเขาต้องให้โอกาสเพราะรถเพิ่นรถมีน้ำหนักหลาย มันมีแรงเฉื่อยเยอะ มันจะเบรกบ่อยู่นะครับ กลับรถเมื่อปลอดภัย ได้พี่น้อง เดินทางกลับครับทีนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานข้าม ถนนนครศรีมาปักธงชัยนะครับ ข้ามไปก็จะตรงไป บุรีรัมย์อุบลราชธานี เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อเข้าสู่ตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าแยกสี่แยกอวยชัย เรียกว่าซ้ายตรงนี้นะครับเพื่อที่ มุ่งหน้าสู่ถนน นครราชสีมาปักธงชัยนะครับ ตบเสียงตบยุ่งด้วยพี่น้องยุ่งเขารถ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ถ้าเลี้ยวขวาใต้สะพานก็จะกลับ ขึ้นไปปักธงชัยวังน้ำเขียวกบินบุรี ก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อจะกลับเข้าสู่ ตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่คือถนนนครราชสีมาปักธงชัยวังน้ำเขียวกบินบุรี ถนนหมายเลข304 หมายเลขยังครับ ถนนหมายเลข276นะครับ ทางหลวงหมายเลข304กมที่206อันนี้ก็ถนนหมายเลข304นะครับ ตรงไปก็จะเข้าตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับตรงไปก็จะออกบายพาส เขาขอนแก่นได้เลี้ยวซ้ายครับสระบุรีกรุงเทพนะครับ อ่ะพี่น้อง ขออนุญาตขับรถก่อนนะครับเด้อ
แต่ถ้าไปแกงที่ร้านก็ได้เพราะว่าเราไม่มีปลาร้าไปเครื่องใส่ แกร้านมาหรือเปล่าแกร้านหรือเปล่า
แค่ อย่างที่บ้าน
นะ
ที่บ้านนี่แหละ
ข้าวอยู่บ้านเลยนะ
เออ โอ้ไปยังแข่งใช่ไหมครับ ไปวะ
ไปมาใกล้ๆปวดไป
เออ จะได้ มีอุปกรณ์ครบ
ปลาร้าด้วย
เออ